สวัสดีครับ Undawn Garena คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา หาเหรียญทองกันนะครับทำ quest หาเหรียญทองกันนะ มาดูว่า quest นี้ จะได้เหรียญทองเท่าไหร่ แล้วก็ทำยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราก็มาที่ ตารางเวลาก่อนด้านบนซ้ายนี่นะ ตารางเวลาด้านบนซ้ายนี่นะ ก็จะเป็นกิจกรรมของคำขอเสบียงนะครับ ก็สามารถ ได้เหรียญทอง ตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เหรียญทองเท่าไหร่ ก็สามารถกดไปได้เลยนะครับ ก็จะนำทางให้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะอยู่ในแผนที่ พื้นที่แคมป์ของเรานะในส่วน โนอา นะครับ ก็จะมาตรงที่คำขอเสบียงตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากกดมาออโต้มาก็มาที่ตรงนี้ได้ วิ่งมาตรงนี้เองได้เลยนะครับ ก็กดที่คำขอเสบียง ตัวนี้ก็จะมีคำขอเสบียงขึ้น ก็ ถ้าเราบริจาคไปตามนี้นะ ห้าครั้ง ก็จะได้เงิน สองพัน ได้ค่าเงินทุนแคมป์ หนึ่งพัน ได้เหรียญสามร้อย ได้เหรียญโกนะ สามร้อย และจะได้ต่างหากอีก แต่ละอันเนี่ย ได้เหรียญทอง ได้เหรียญเงินนะ แล้วก็ส่วนร่วมแคมป์ในการบริจาคไปหนึ่งครั้ง การบริจาคของคุณมีไอเทมที่แลกเปลี่ยนได้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็แลกเปลี่ยนไป นี่เราก็จะได้ ของมา อ่ะ ถ้าเกิดว่าของชิ้นไหนที่เรายังไม่มีก็สามารถกดหาได้นะ ยืนยัน อย่างเช่นตัวนี้นะ วิธีได้รับกดตรงนี้นะ ก็ทั่วไปเนาะ ก็จากการขุดแร่ก็สามารถหาได้จากที่ราบตอนกลางนี่นะ ก็ไป ก็สามารถขึ้นรถเมล์วาร์ปไปได้เนาะ ไปหาได้ อ่า เดี๋ยวอันนี้ผมมีอยู่ในคลังอยู่ ถ้าเกิดว่าเราฟาร์มมาพอประมาณแล้วก็น่าจะมีส่งกันนะ quest ไม่ถือว่ายากนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าส่งในห้าครั้งเราก็จะได้ตรงนี้ เนาะ อ่า บอกไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าส่งแปดครั้งก็จะได้ตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้ได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย เออ เราก็จะได้เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น quest ที่ไม่ยากนะ อ่า วิธีได้รับตัวนี้ ตัวนี้ยาก อ่า ยากหน่อย อ่า ต้องไป craft ตัวนี้ก็เป็นภารกิจที่เราทำได้ทุกวันนะ เออ ต้องมาหาเงินใช้เรื่อยๆนะครับ ต้องมาทำทุกวันเนาะ ไม่งั้น เราจะสูญเสียโอกาสในการหาเหรียญทองไปนะครับ ตรงนี้ก็นำทางมาที่โต๊ะครับ อ่าแล้วก็ครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะ ก็สามารถถ้าเกิดว่าเราไม่มีก็สามารถสร้างได้นะอ่า ก็ดูที่ตรงวัสดุ วัสดุที่ใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะดูง่ายหน่อยอ่านี่ ตัวนี้ นี้สามารถสร้างได้ มีมีอ่าไม่มีตัวนี้ เอ๋อ๋อไม่มีเหรอ ขาดตัวนี้นะ อ่าขาดตัวนี้ก็สามารถดูได้ จากการเก็บแฟก จากที่ราบตอนกลางนี่นะ ตัวนี้ขาดอะไรอ่าตัวนี้สามารถทำได้ ตัวนี้ ก็สามารถทำได้ ตัวนี้ขาด ขาดเส้นใยเนื้อละเอียด สามอัน อ่าเส้นใยเนื้อละเอียดนี้ก็สามารถหาได้จากการเก็บแฟก ที่ราบตอนกลางอ่ะ เดี๋ยวมาดูผมน่าจะมีครบอยู่นะ เดี๋ยวขอดูก่อนอ๋อ เมื่อกี้ไปฟาร์มมาอยู่นะ อ๋อใช้ อ่านี่ไงมีอยู่ อ่ะโอเคมีตัวนี้ด้วยไม่ต้องเปิดคลังละโอเค ไปแปรรูป อ่ะ ก็ วัสดุ ที่เราต้องใช้น่าจะครบนะ ปึ๊บอาวุธ อ่านี่ อืม นี่นะ เนี่ยสามารถสร้างได้หมดแล้วนะอ่ะก็กดที่วัสดุก็ได้เนี่ย สร้างรายการติดตามเดี๋ยว อืมตัวนี้ ตั้งเป้าหมายการติดตาม เราสามารถติดตามได้นะ เป้าหมายที่ติดตาม นี่นะ สามารถดูได้ อ่าแต่ผม ขอครบแล้วไม่น่าจะต้องทำอ่า เอาไว้ เอาไว้ดูว่าเราต้องการของยังไงเนาะเออ นี่ อันนี้เราก็คราฟได้แล้วคราฟด่วนไปเลย อ่านี่ก็คราฟด่วน อันนี้ก็คราฟ อ่า นี่ก็คราฟ หืมเดี๋ยวนะ ตัวนี้ไม่พอเหรอเมื่อกี้กด อะไร ไป ขาดอะไรก็ไม่ขาดอะไรนี่ ครับด่วน อ่ะครับเรียบร้อยแล้ว เราก็คราฟไปเลย อ่าโอเคเรียบร้อยได้ของแล้ว โอเค อ่าตัวนี้ ยกเลิก นี่นะ โอเค มาเราไปส่ง quest ตัวนี้ฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็น quest ที่ ไม่ยากนะ นะครับ แล้วก็ทำได้ทุกวัน ก็อย่าลืมมาทำกันนะครับเพื่อ ของ เหรียญทองนะครับ เออ ไม่ได้แล้ว แล้วก็ได้ silver มานิดหน่อย แล้วก็ได้ค่าส่วนร่วมแคมป์ด้วยนะครับ ไม่ปึ๊บขีดจำกัดรายวันแล้ว อันนี้ได้ ได้มาพันห้าโอเคเนี่ยได้ทอโกสามร้อย ทุนแล้วก็โกอีกพันห้าอ่า ตัวนี้ quest นี้ก็ได้ หนึ่งพันแปดร้อยโกนะครับ อ่ะก็อย่าลืมมาทำกันนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ